สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับนีอีกแล้วนะคะ วันนี้นี้ก็มาอัปเดตการทำบ้านเช่นเคยค่ะ ตัวบ้านก็จะเป็นการโอบเสา ตกแต่งเสาทั้ง4เสาด้านหน้านะคะ ส่วนตัวรั้วก็จะเป็นการก่อก่อนที่จะเทคานแล้วก็ตีไม้ระแนงขึ้นมานะคะ บ้านนี้เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ นี่จะอัปเดตจนกว่าบ้านจะแล้วเสร็จนะคะ จนถึงการตกแต่งภายในนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาการทำบ้าน หรือมองหาช่าง สามารถติดต่อทักแชทขอเบอร์ช่างได้ Facebook ไร่ณิลชาได้เลยนะคะ นี่จะให้เบอร์นะคะสำหรับท่านที่สนใจจริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้จะให้เบอร์ลุงช่างไว้ค่ะ นี่ไม่อยากจะทิ้งเบอร์ไว้ในช่องนะคะ เกรงใจลุงช่างนะคะ ตัวบ้านสร้างที่ไหน สร้างภายในจังหวัดเลยค่ะ แต่ก็ลุงช่างก็ รับ นอกพื้นที่เหมือนกันค่ะ เช่นหนองบัวลำพู ชัยภูมิ รอบๆจังหวัดเลยค่ะ ใกล้เคียงนะคะ พื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดเลยค่ะ หากใครสนใจติดต่อลุงช่างก็สามารถติดต่อนี้ได้ที่เพจไร่ณิลชาได้เลยนะคะ ถ้าสนใจจริงๆนะ วันนี้ ก็มีการสั่งอิฐแล้วก็ปูนเพิ่มนะคะ ตอนเริ่มทำแรกๆอากาศก็หนาวนะคะ แต่ตอนนี้อากาศร้อนมากแล้วสงสารช่างมากๆเลยนะคะ แดดร้อนมาก 9 โมงก็แบบร้อนร้อนแบบร้อนจริงๆ บ้านหลังนี้นี่บอกเลยนะคะ ว่าถ้าทำออกมาแล้วไม่ดีหรือว่าไม่โอเคนะคะ คือจะโดนบูลลี่หนักไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าก่อนที่จะ ก่อสร้างก่อนที่จะเริ่มทำนะคะ ทีมช่างก็โดนบูลลี่ไปแล้วค่ะ แต่ นี้ดูแล้วเขาก็มีความตั้งใจในการทำงานนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะ แบบว่าโอ้โหไม่คิดว่าน้องเขาจะแบบอายุน้อยมากเลย แต่ว่าความสามารถของเขาเกินอายุมากๆ คนที่เก่งกว่าคน ที่ทำนะคะก็คือหัวหน้าช่างนะคะ เขาต้องเก่งมากๆเลยนะคะ ที่จะมาเทรนน้องให้มีฝีมือขนาดนี้นะคะ เขาต้องเก่งแล้วก็มีความสามารถที่จะคุมคนแล้วก็การทำงานของเขาก็ต้องดีนะคะ แต่ละคนก็ต้องรู้หน้าที่ของตัวเองในการทำงานแต่ละหน้าไปนะคะ เราก็มารอดูรอชม รอติดตามนะคะ จนกว่าบ้านจะเสร็จว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้คนก็จ้องมองดูเยอะมากๆเลยนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ แต่นี้กับแม่ก็เชื่อในฝีมือช่างค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำมาหลังแรก เขาทำมาเยอะแล้ว เขาก็มีชื่อเสียงนะคะ เราก็เชื่อใจแล้วก็วางใจนะคะ ในฝีมือนะ เราจะฟังแต่สิ่งไม่ดีจากคนอื่นมาแต่เราก็รับฟังค่ะ แต่ว่าเราก็เชื่อในฝีมือช่างของเรานะ ว่าเขาก็ต้องดี ดูจากลูกทีมของหัวหน้าช่างแล้ว ในความตั้งใจทำก็คือสุดยอดอยู่นะ ก็ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ จนกว่าบ้านจะแล้วเสร็จนะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นการศึกษาข้อมูลของทุกท่านนะคะ ที่อยากมีบ้านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ